ค่ะทุกคนวันนี้ Saino Garden มาแบบรวดเร็วนะคะ มาไม่ได้มานานมากนะคะ หายไปนานจริงๆค่ะ หายไปนานค่ะ อันนี้มาให้ดูนะคะ ใบชะพูค่ะ สวยไหมคะ งามมากเลยค่ะช่วงนี้รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ชะพูค่ะ โอ้โห ใครชอบทานปลาเผานะคะ ปลูกติดบ้านไว้ค่ะ อันนี้ที่เอามาให้ดูเพราะว่าเกิดจากการปักชำนะคะ ปักชำค่ะนำกิ่งนะคะนำยอดนะคะ นี่มาปักลงดินค่ะ ดินก็เป็นดินหมักนะคะ สูตรที่เคยทำในคลิปเก่าๆนี่แหละค่ะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ปักเห็นไหมคะ ปักชำไว้ แต่อันนี้ก็นานแล้วนะ หลายเดือนแล้วค่ะ เขาก็งามอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเด็ดยอดทานไปนะคะ แล้วเขาก็จะแตกไปเรื่อยๆ แตกไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้จะออกดอกแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ จะออกดอกแล้วค่ะ เนี่ยคือสวยมาก ใบเขียวเงาเลยค่ะ พยายามเด็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกเรื่อยๆค่ะ ปักชำง่ายนะคะ ไม่ยาก อันนี้ถ้าใครซื้อเมี่ยงปลาเผามาทานนะคะ เราจะได้ยอดของใบชะพูเนี่ยค่ะ เราก็นำมาปักชำได้เลยนะคะ ชำไว้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นรากโตนะคะ แล้วเราก็เด็ดเนี่ยค่ะ ถ้าเราเด็ดยอดไปกินแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแตกค่ะ เดี๋ยวจะแตกใบใหม่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะแตกเยอะไปเรื่อยๆค่ะ ก็เด็ดไปเด็ดทานไปนะคะ อันนี้ไม่ได้เด็ดมาสักพักแล้ว ก็ระใบเริ่มใหญ่ โอ้แต่เขียวเงาน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้เอามาให้ดูนะคะสำหรับใบชะพลูค่ะ เผื่อใครชอบทานนะคะ มีประโยชน์อร่อยแล้วก็ปลูกง่ายค่ะ ติดบ้านไว้นะคะ